แกนต้นเดียวก็ได้แต่ว่าเพื่อเพื่อไอ้เพื่อผ่าเป็นม้วนเราต้องเฮ็ดสองแกน
เยอะหน่อยหน่อยนะ ไป
อันสี่สองแกนน่ะเพื่อเพื่อว่าอ่าอันนึงเป็นผ้ากาวอันนึงเป็นผ้า
อันนั้นผ่าม้วน
อ่า
ครับ
ผ่าแบบนี้เนาะเป็นม้วน
ครับถ้าเป็นม้วนแล้วก็เฮ็ดได้
อันนี้ผ่าเป็นม้วน ผ้ากาวเป็นม้วน อันนี้ผ้ากาวเป็นม้วนอ่าดันเข้าไป
เดี๋ยวนะ
ปล่อยเลย
ไป
แล้วเราค่อยไปตัดเอาทีหลัง เราฟิวไปเลยเราไม่ต้องเสียเวลาไปตัดผ้ากาว
แล้วเป็นร้อยสองร้อยก็ได้
แมน ท่านแบบนี้ท่านกิน
อ่า
เชิญกินเลย
แต่ตอนยัง เบิดมือไม่ได้พอหาสิบผืนเลย
เอาเพลงมาฟังเปิดไปดิ
อืม
มาทับกับ
วิธีการอัดผ้ากาวเป็นผืนนะครับ
ต่อเลย
วิธีการอัดผ้ากาวเป็นผืน อ่าอ่าแล้วก็วางผ้ากาวตัวนี้
มันเหลือมันเส้นก็ได้เขาแนมเห็นปุ๊บเขาก็ปล่อยเลยแต่ตัวปล่อยผ่า
อาจจะม้วนเป็นแบบนี้เลย ครับปล่อยหน้าผ้ากาวขึ้นมาแล้ว
อืม
ปล่อยผ่าไปเลย
ก็วางผ้า อ่าใส่ต่อต่อกันไปเลย สิ่งที่ระวังก็คือให้ขอบผ้าอยู่นี่เนาะเอออย่าอย่ามันเกินกันไปหลายเดี๋ยวกาวตัวนี้มันจะไปติดพวกเครื่อง
เนี่ยเกินไหล แต่สั้น
พวกสายพาน เออแล้วก็มองรอยต่อตรงนี้ตอนแรกๆเขาทับไปก่อนว่าตอน
อืม
เออแล้วค่อยๆดึงไปขามันดึงๆไปข้างมัน
อ่า ให้มันมีตัวผ้า
แล้วจังค่อย
ผ้าไปอ่า
มันไปให้มันตัวผ้าไป
ให้สายพานมันพาไปก่อนเนาะ
อ่าสายผ้ามันผ้าไป
เออเขายังค่อยๆดึงมันกลับมา
ใกล้ใกล้ใกล้ที่ถึงหน้า
ดึงตัวนี้ไว้
นี่
เครื่องแล้วเราจังกดไว้กดไว้ให้มันเห็นช่องว่าง
จับผ้าไว้ เห็นช่องว่างปุ๊บเราก็ปล่อยผ้าไปเลย
อ่า ปล่อยไปได้อ่า
สบายแบบ
นี่
ได้ขายห้าพันหรือสามพันบอก
นะ
<laughs>
กาวมันเกิน กาวมันเกิน กาวมันเกินเพื่อด้านขางนะ
อ่า
ด้านขางมันใช้ผ้าไม่ใช้ผ้าหรือ
มาด้วยเลย
เกินมันแย่มัน
มาด้วย
ถ้ามันเสียมันนี่ก็เกินเลยสิ
ถ้าคุณผ่านตรงผม
เกิน
ติดเลย
ติดเลย แน่น ไป เขากาวเกินเกินเกิน เกินไปไหน ตัวนี้ปล่อยห่างกาว เกิน
แห้งแล้วแต่
งั้นเรียนเลยประมาณ
อ่าวิธีอ่าผ้ากาว
เนี่ยมันเคยเห็นว่า
จัดริมผามาอ่า
ก็เขาเลย
กดไว้ว่า
เจ้า ส่วนนั้นมาเลย
อันนี้ฟิวผ้าเป็นชิ้น
ไม่ตัวว่ามีกาวด้วยงานได้
ข้างหน้าข้างนี่ข้างหลังครับ ด้านในด้านหน้านะครับ โอเค สวยครับสวย
เราใส่ใจให้บริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน มีช่างที่เชี่ยวชาญทำการติดตั้งพร้อมสอนใช้งานให้หน้างาน ลูกค้าที่สนใจสามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง แปด หก เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า โดยบริษัทจะตั้งอยู่ซอยเพชรเกษม ห้าสิบสอง ใกล้ซีคอนบางแค เรามีพนักงานขายและช่างยินดีให้คำแนะนำ เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบจบเรื่องงานเย็บและงานรีดเลย จักรเย็บผ้าชัวร์ มั่นใจคุณภาพได้ชัวร์ชัวร์